ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพ สร้างในปีพ.ศ. 2390 นะครับ ในสมัยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง ในสมัยนั้นท่านมีดำรงสมณศักดิ์ตำแหน่งเป็นพระราชปัญญาภรณ์นะครับ พระครูราชปัญญาภรณ์นะครับ แล้วก็ท่านมีอายุ 60 พรรษา 60 ปีนะครับ ท่านก็สร้างพระท่านได้กลับมาจากเดินธุดงค์นะครับ คือมาเข้าพรรษานะครับจำพรรษาที่วัดบางหว้าใหญ่นะครับ คือวัดระฆังสมัยก่อนคือปีพ.ศ. 2390 เขาเรียกวัดบางหว้าใหญ่นะครับ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดระฆังนะครับ หรือวัดคันธิการามนะครับ แล้วต่อมาเขาก็ไม่ได้ยมเรียกนะครับเขาถึงได้เรียกวัดระฆังต่อมาครับ เพราะว่าที่วัดบางหว้าใหญ่มีการขุดค้นพบระฆังเสียงดีนะครับ พระนี้ก็สร้างในปีพ.ศ. 2390 นะครับ คือแล้วก็ท่านมาก็สร้างพระมีหลายพิมพ์มากนะครับ มีมหาพุทธพิมพ์มีหลายพิมพ์มากครับนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้เอาบรรจุกุไว้ที่เจดีย์3องค์ข้างอุโบสถพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ search เข้า Google นะครับ พิมพ์ว่าประวัติศาสตร์การสร้างพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ เจดีย์3องค์จะขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยนะครับ คือพิมพ์นี้ก็คือ สวยงามครับ สวยงามมากครับนะครับ แล้วก็พระชุดนี้ที่ท่านสร้างไว้นะครับ จะมีหลายรูปแบบนะครับ จะแก่ปูนขาวนะครับ แล้วก็มีเนื้อผงพุทธคุณของท่านครับ แล้วก็มีข้าวสุกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมจันทร์แล้วก็ปูนหินภูเขาตำรวมกันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีว่านนะครับ ว่านเยอะครับ ใส่ว่านเกสร แล้วก็แร่ธาตุไกรสิทธิ์นะครับ พวกเหล็กไหลผงไพดำพวกผง แล้วก็ผงดาวกระจายนะครับ ที่ท่านเป็นผงวิเศษของท่านครับ ดาวกระจาย แตกต่างกับผงช็อกนะครับ แตกต่างกันนะครับ บางครั้งก็เรียกว่าผงช็อกเหลืองแต่ไม่ใช่ แต่ยุคนี้จะเป็นผงดาวกระจายนะครับ มีแบบแล้วก็มีบางองค์นะครับ บางองค์ก็ไม่มีนะครับ บางครกมีบางครกคือหมดครกนี้ครกนี้ก็ไม่ได้มีนะครับ บางครกนะครับ แล้วบางครกบางพิมพ์นะครับ บางครกก็จะมีเส้นเกศาของท่านเลยครับ เพราะท่านได้กลับมาจากป่านะครับ ก็ เกศาท่านจะยาวนะครับท่านก็ตัดผมปลงผมนะครับเพื่อจะเข้าจำพรรษานะครับท่านก็เอาเกศาท่านมาผสมกับพระ พิมพ์ของท่านคือพระพิมพ์สี่เหลี่ยมหินฟักคือพระพิมพ์ปกโพหรือพิมพ์สมเด็จหลายพิมพ์มากครับก็คือท่านก็เอาผสมลงไปในการที่บทผสมเอาเกศาผสมเข้าไปเพราะว่าตอนนั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาของท่านครับก็คืออยากได้แล้วเกิดทะเลาะกันท่านเลยไม่ให้เลยครับท่านก็เลยไม่ให้ใครแล้วเส้นเกศาท่านก็เอามาไว้ผสมไว้กับพระสมเด็จของท่านดีกว่านะครับแล้วก็คนมีบุญวาสนาก็จะได้ เอาไปบูชากราบไหว้นะครับเพราะเป็นของสูงนะครับยิ่งท่านได้ไปอยู่ในจำอยู่ในถ้ำในป่าในเขานะครับคือท่านได้นั่งกรรมฐานก็ ทุกอย่างในองค์ท่านครับ จะมีบารมีมีพุทธคุณหมดนะครับท่านก็เลยเอามาไว้ในพระสมเด็จระฆังนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ชมนะครับนะครับ นี่คือหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้มีเกศาด้วยนะครับมีเกศาด้วยครับนี่ครับเกศาก็มีเป็นกระจุกกระจุกนะครับบางองค์ก็มีเส้นสองเส้นบางองค์ก็มีกระจุกเพราะสมัยก่อนคงไม่มีเครื่องมือจับเส้นผมนะครับไม่มีครีมจับหรืออะไรคือถ้าคนโบราณเขาใช้มือจับนะครับจับแล้วก็จะขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกนะครับแล้วก็เส้นผมของท่าน จะมีดำแล้วมีขาวนะครับเพราะท่านอายุ60ปีนะครับสมัยนั้นก่อน60พรรษานะครับ นี่ครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเขียวนะครับเขียวนะครับเขียวนี่ก็เขียวออกแบบเขียวออกเอาว่านครับว่านบ้านกาหลงพวกเขียวหวานกาหลงพวกนี้ครับพวกนี้ครับเขียวหวานเถากาหลงนะครับสวยครับ นะครับดูครับเนื้อจะเหี่ยวหดนะครับดูครับดูครับเนื้อเหี่ยวหดนะครับเพราะว่านจะเป็นลักษณะนี้ครับ สกุลพระที่ผสมว่านจะเป็นลักษณะนี้ครับจะเหี่ยวหดนะครับใช้นะครับเหี่ยวหดนะครับดูครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับต้องระวังครับเพราะองค์นี้ประกวดมาได้ที่หนึ่งนะครับ ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับ ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ คือผมเอาพระยุคต้นเข้าไปประกวดได้ที่หนึ่งกันหมดนะครับเพราะว่าไม่มีคู่แข่ง แล้วถ้าบางองค์เอาไป เหมือนกันก็จะได้ที่หนึ่งที่สองนะครับเพราะ ว่าที่สองที่สามก็มีครับเพราะว่าเหมือนกันครับคือแข่งกันเองครับเพราะไม่คู่แข่งแล้วก็คนคณะกรรมการก็บอกว่าถ้าไม่ทางบ้านหอศิลป์หรือพิพิธภัณฑ์ไม่ออกมาก็ไม่เคยก็จะไม่เจอภาพแบบนี้นะครับ คือได้เคยเห็นแต่ตำรานะครับเห็นไหมครับ สวยงามครับดูครับ นะครับสภาพคือเราเก็บได้ดีครับคือเราเตรียมพร้อมเข้าพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ นี่องค์ครับ นี่องค์ครับที่บอกว่ามีมวลสารไม่เหมือนครับอย่างองค์เมื่อกี้มีเกศานะครับเห็นไหมเกศาครับนี่ครับ มีเกศานะครับชี้ดูครับ บางองค์ก็เป็นเกศาเป็นกระจุกนะครับแต่อันนี้มี1เส้น2เส้นนะครับ3เส้น4เส้นนะครับเห็นไหมครับ ครับมีไม่เยอะองค์นี้มีไม่เยอะบางองค์มีกระจุกเป็นวางเลยครับเพราะลองถ้าไม่เชื่อลองท่านเอาเวลาท่านตัดผมนะตัดผม ถ้าผู้ชายไปตัดผมนะลองเอามือหยิบเส้นผมของท่านนะครับต้องการ2เส้น3เส้นท่านลองหยิบดูครับหยิบไม่ได้ครับ <laughs> ผมลองหยิบแล้วครับหยิบไม่ได้แล้วหยิบทีนึงคือมันกระจุกครับ นะครับเพราะพระ ถึงบอกว่าโบราณเขาไม่มีเครื่อง หนีบแน่นอนเขาหยิบมันกระจุกกระจุกนะครับนะครับ นี่ครับสวยงามครับนี่ครับ นะครับ ทีนี้มีองค์นึงครับเห็นไหมครับองค์นี้ไม่มีเส้นเกศาแต่ว่ามีแร่ธาตุกายสิทธิ์คือเหล็กไหลผงไพดำแล้วก็มีพวกดินหินดินศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วผงดาวกระจายครับดูครับไม่เหมือนกันนะครับดูครับ สวยงามครับดูครับนี่ครับคือความแตกต่างกันบอกว่าพระนี้อย่าไปดูอย่าไปรวมว่าต้องอันนั้นต้องมีไม่มีเพราะว่าคกหนึ่งท่านทำมาหมดคกแล้วก็เอาผงอีกอย่างหนึ่งใส่เข้าไปคือมันจะไม่เหมือนกันครับเพราะพระยุคต้นผมเห็นแล้วจะไม่มีเหมือนกันครับเห็นไหมครับอันนี้เหล็กไหลเพียบเลยครับองค์เมื่อกี้ไม่เห็นเหล็กไหลเลยครับนี่ครับนี่ครับถึงบอกว่าไม่เหมือนกันอันนี้อีกองค์หนึ่งครับ เดี๋ยวองค์นี้ผมแขวนคออยู่นะครับนี่ครับ ยังไม่ออกจากกรอบนะครับ คือเป็นยุคต้นลอง search เข้าใน Google ดูนะครับท่านจะรู้นะครับ นะครับโอ้โหนี่ก็สวยครับ นี่ครับนี่ผมแขวนคออยู่นะครับดูครับ อันนี้ผมแขวนคออยู่ครับ นะครับ คือ รูปทรงก็ไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าพระโบราณเขาเหี่ยวหดนะครับไม่เหมือนกันนะครับนะครับ สวยมากครับดูครับ พิมพ์ปกโพนะครับยุคต้นนะครับนี่แหละ ลอง search เข้า Google พิมพ์ประวัติศาสตร์การสร้างพระสมเด็จองค์คังยุคต้นเจดีย์3องค์ท่านจะเห็นทันทีครับ พระที่ลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจะลงชุกลูกต้นให้นะครับยุคต้นจะมีผงเกศาพวกนี้ครับเคยลงไปแล้วนะครับแต่ว่าเอาคนละองค์ลงให้ดูนะครับแล้วพระชุดนี้ผมจะถ้าคนมีบุญวาสนาจริงๆนะครับมาร่วมเอาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างปูนหินของที่มันต้องมาดูหน้างานไซต์งานถ้าซื้อมาแลกนะครับเอามาแลกเลยพร้อมใบเสร็จนะครับอย่างพระยุคต้นเนี่ยผมให้องค์ละล้านนะครับซื้ออุปกรณ์ครบล้านซื้อครบ500,000ซื้อครบ200,000ซื้อครบแสนเนี่ยท่านมาคุยกันแล้วท่านซื้อครบเสร็จท่านก็เอา หักภาษีหน้าจ่ายในที่หน้าที่จ่ายแล้วก็เอามาเอาของมากองไว้มาแลกกับผมครับแลกใช้งานว่าตอนนี้ผมจะใช้อะไรคุณก็มาคุยกันนะครับผมให้เลยครับ เพราะที่นี่ไม่คือไม่ต้องกลัวแพงครับคือคุณซื้ออุปกรณ์มาจำนวนแสนสองแสนสามแสนล้านเนี่ยคุณก็จะได้มาคุยกันนะครับแล้วได้หลายองค์ด้วยนะครับองค์2องค์3องค์นะครับ ถ้าได้ถ้าลงถ้าคุณซื้อเยอะคุณก็ได้เยอะนะครับแต่เราไม่มีของเยอะนะครับแต่เราอยากให้นะครับแล้วส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้อย่างละ3องค์9องค์เข้าพิพิธภัณฑ์ครับไว้แค่นั้นนะครับ ส่วนเหลือเราก็แลกของ แลกอุปกรณ์ก่อสร้างแลกค่าคนงานแลกค่าไฟค่าทุกอย่างครับเพื่อที่จะสร้างให้เสร็จเพราะเรามีงบประมาณเหลืองบประมาณอีก13 10 10ติดตามหรือ15 ล้านนี่ครับเสร็จครับนอกนั้นพื้นฐานเราเสร็จไปหมดแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับดูครับอยู่ในเป็นนูนขึ้นมาครับดูครับหลังนูนๆครับนี่ครับองค์นี้ผมก็ต้องเอามาแฝนเองแล้วครับ <laughs> เพราะว่าสวยมากครับ สวยมากจริงๆครับองค์นี้ครับ จัดว่าสวยมากครับ สวยจัดว่าสวยครับองค์นี้จัดว่าสวยนะครับ มีแบบนี้หลายองค์เหมือนกันครับแต่ว่ามีไม่เหมือนกันลักษณะคล้ายกันคือส่วนผสมไม่เหมือนกันนะครับ นี่เขาเรียกว่าพระสมเด็จระฆังเนื้อจันทร์นะครับพระกรุนะครับอันนี้อยู่ในกรุนะครับกรุเจดีย์3องค์นะครับ ดูครับดูขนาดเหล็กไหลครับท่านดูไหมครับเหล็กไหลอ่ะเหล็กไหลเนี่ยขึ้นแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับดูแคลไซต์ขึ้นทับแคล ทับเหล็กไหลหมดแล้วครับนะครับ นี่พระอยู่ในกรุนะครับดูครับ นี่ครับ คือสึกคือกร่อนหมดแล้วครับคือ ของเก่าครับต้องเข้าใจครับดูครับผู้เหล็กไหลเหล็กไหลนี่ขึ้นแคลไซต์หมดแล้วครับดูครับแคลไซต์ขึ้นทับผมหมดแล้วครับเห็นไหมครับ พวกเหล็กไหลแคลไซต์ขึ้นทับแหละครับพวกนี้แคลไซต์ทับนะครับ แคลไซต์ทับพวกเหล็กไหลไปหมดแล้วครับอันนี้จะเป็นดินสีหรือเป็นพวกอะไรนะครับนี่ผมต้อง scope ดูครับเรายังไม่มั่นใจนะครับเพราะเราแค่ ดูภาพรวมเฉยๆนะครับ ดูการเหี่ยวหดนะครับเนื้อจะจัดมากครับ เนื้อคาบกรุคาบจัดเนื้อจัดนะครับคลุกด้วยผงแม่กระแจจันด้วยนะครับ นี่ครับดูครับนี่ดูแคลไซต์ทับถม นะครับโอ้โหนี่ครับ ต้องการเวลาดูการเหี่ยวหดนะครับดูไว้ครับ การเวลาอายุกับ200ปีครับ เขาบอกว่าสร้าง23ยุคนี้สร้างตั้งแต่23 2367นะครับถึง2390นะครับ ก็ถ้า2367ก็คือ200ปีนะครับนึกภาพเลยครับดูการยุค นะครับ แต่ถ้า2390ท่านก็มีอายุ60ปีนะครับสร้างนะครับถ้า2367นะครับท่านก็มีอายุ36ปีนะครับสร้างนะครับนึกภาพเลยครับ แต่ตัวนี้แต่ผมเช็คแล้ว2390ครับ นะครับ ดูครับสวยงามครับ พระสร้าง2390นะครับ แต่บางท่านลงไปเป็น2367 2368นะครับตอนนั้นคือตอนท่านเป็นพระนะครับเป็น สวยครับดูครับโอ้ยคือหินสีครับหินสีจริงๆด้วยครับในตำราเขียนไว้ว่าท่านเอาหินสี ศิลาธิคุณนะครับมีหลายสีนะครับแล้ว มาผสมในตำราเขียนไว้ครับเนี่ย หินศิลาธิคุณครับตกผนึกกลายเป็นแคลไซต์ทับถมแล้วครับ เนี่ยแคลไซต์ทับนะครับแคลไซต์อยู่เปลือกนอกนะครับตอนนี้แคลไซต์ก็ทับหินสีแล้วครับนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับทับแล้วครับนะครับนี่เรายังไม่ scope นะครับนี่ครับ หินสีนะครับทับนะครับ เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ดินศักดิ์สิทธิ์ดินศิลาที่คุณมีหลายสิบเขาบอก11สีและ12สีจำไม่ได้ครับลองไปศึกษาดูแล้วกันครับ ในพระยุคต้นเป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับโอ้ดูเหล็กไหลครับ ขนาดเหล็กไหลยังมีคราบแคลไซต์ทับถมเลยครับนะครับเนี่ยแคลไซต์ทับถมเหล็กไหลครับนี่ครับ ขาวทับถมหมดแล้วครับนะครับ ทีนี้ก็ดูอีกองค์ครับองค์นี้ก็คือสภาพสวยมากครับที่ประกวดได้ที่1ครับ องค์นี้ได้ที่1เลยครับเพราะว่าสภาพสมบูรณ์นะครับดูครับ มีเกศาด้วยครับ มีเกศาสวยงามมากครับ ดูครับได้ที่1หรือว่านครับนี่ว่านเลยครับ ว่านครับ สวยงามครับ ว่านสวยงามครับ มีเหล็กไหลครับเนี่ยเหล็กไหลครับพวกนี้เหล็กไหลนั่นเลยครับแล้วเม็ดหยาบๆไหมครับทำไมพระยุคต้นๆเขาหยาบๆนะครับเขาใช้ปูนหินภูเขาตำผสมกับข้าวสุกกล้วยนะครับแล้วผสมด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ว่านนะครับว่านจะเน้นว่านครับพวกว่านเกสรว่านพวกนี้ว่านเสน่ห์ครับว่านอยู่ยงกระพันนะครับ แล้วก็ว่านรักษาโรคนะครับดูว่าเหล็กไหลเยอะๆครับดูครับ เยอะมากครับเนี่ยเม็ดเล็กๆดำๆเหล็กไหลหมดเลยครับ โอ้ พระยุคต้นเนี่ยสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวผมลงสโคปให้ดูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็น เนื้อนะครับเนื้อพระจะหยาบๆนะครับเห็นไหมครับจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายคือปูนหินภูเขาครับนี่ครับนะครับ เห็นไหมครับจะมี ว่านครับเขียวๆพวกนี้ว่านหมดนะครับว่านครับ ปูนหินภูเขาหยาบๆครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูไว้ครับพระยุคต้นถ้าเราต้องสโคปเราจะเห็นเนื้อในครับเห็นไหมครับเขาจะปูนหินภูเขาเขาก็ตำพวก หินศิลาที่คุณพวกนี้พวกหินภูเขาก็จะตำผสมกันครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ก็ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย คราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะยุคนี้ยังไม่มีเศษผ้าถักแตกนะครับ นี่ครับโอ้นี่เหล็กไหลครับนะครับเหล็กไหลจะเยอะครับเป็นดำๆพวกนี้ครับเม็ดเล็กๆครับเม็ดกระสุนครับเนี่ยเหล็กไหลอย่างนั้นเลยครับเห็นไหมครับ เหล็กไหลนี่อีกครับเม็ดเล็กๆครับชุดนี้ครับพระยุคต้นเนี่ยเหล็กไหลเยอะครับเนี่ยเล็กๆเนี่ยเล็กน้อยถ้าไม่มีกล้องไม่เห็นนะครับเขาเล็กมากครับ เราต้องใช้เครื่องสโคปครับเห็นไหมครับ เล็กๆนะครับพวกนี้ครับ นี่คือนี่เส้นเกศาเจอเลยครับนี่เกศาท่านครับนี่ครับนี่เกศาครับอยู่ในเนื้อพระครับเห็นไหมครับ นี่เกศาสาธุด้วยกันครับโอ้โหบุญของเราครับ นะครับต้องบุญจริงๆนะครับถึงได้ดูพระสมเด็จระฆังยุคต้นตามประวัติศาสตร์ ที่เขาบันทึกไว้ว่าพระสมเด็จระฆังยุคต้น บรรจุกุเจดีย์3องค์นะครับมีเกศา มีผงดินศักดิ์สิทธิ์อะไรมีเขามีบันทึกไว้ครับนะครับ นี่ครับดูครับ พระมีอายุ178 ปีนะครับ ประมาณ178 ปีประมาณนี้นะครับ นะครับดูครับนี่เกศาท่านครับ สวยงามครับดูครับนี่มีสองเส้นนะครับดูครับ อยู่ในเนื้อพระครับเห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือพระพักตร์ใบหน้าท่านครับ นี่ครับมีเศษทองนะครับ ผงทองครับ นะครับโอ้ยนี่คือเหล็กไหลครับ เหล็กไหลเล็กๆไม่กระสุนครับเล็กๆครับเล็กๆโอ้นี่เกศาอีกครับ โอ้สวยมากครับสาธุสาธุ ขอให้ลูกสร้างพิพิธภัณฑ์ให้สำเร็จด้วยเถิดลูกจะได้ สร้างเสร็จเร็วๆนะครับจะได้มีคนมาเที่ยวมาชมไปสู่เรียนรู้นะครับ คนจะได้เรียนรู้กันนะครับว่าของท่านที่สร้างไว้ เป็นแบบไหนครับมันแตกต่างจากของที่ ไม่ทันท่านปลุกเสกนะครับ นี่ครับดูครับนี่คือเริ่มจับตัวครับนี่คือเริ่มจับตัวแคลไซต์ครับเนี่ยคือเริ่มจับตัวครับจับตัวเป็นรูปนกเป็นรูปต่างๆครับพอเขาแก่ตัวมันก็จะสีอย่างนี้ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ พวกนี้เป็นดินศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่เศษผ้าแตะพระกำแพงนะครับก็เป็นของพวกดินสีนะครับนี่ครับเหล็กไหลครับ ดูครับเหล็กไหลครับดูครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับดูครับมีประหลอดด้วยครับดูครับ เหล็กไหลครับมีแวบนะครับนะครับ โอ้นี่ก็เกศาท่านครับ ครับเกศาอยู่ในลึกครับ เส้น แล้วก็มีผงทองครับผงทองนี่ครับ จะมีผงทอง ทีนี้ดูด้านหลังนะครับ โอ้นี่เยอะเลยครับดูครับ เหล็กไหลเยอะครับพระสมัยก่อนพระโบราณก็เหล็กไหลเยอะเพราะสมัยก่อนคนเขานิยมเหล็กไหลผงไพดำครับเพราะเป็นแร่ธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ยงกระพันพระองค์นี้เขาจะเอาไว้แจกไพร่พลทหารด้วยนะครับออกไปรบกันนะครับสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนคนเขานับถือนะครับนับถือพวก ตะกรุดพวกเหล็กไหลครับคนโบราณมาก่อนครับ เขาถึงได้มาผสมกับพระนะครับ ให้มีรูปเหมือนองค์สมเด็จสัมมาเจ้าไว้กราบไว้ไหว้ได้ด้วยครับก่อนจะทำอะไรก็ยังมีรูปองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในตัวจะได้ตระหนักก่อนก่อนจะทำอะไรลงไปนะครับแล้วก็ถ้าดีแล้วถึงทำลงไปครับ นะครับ นี่ครับดูครับเม็ดกระสุนนะครับพวกนี้เม็ดกระสุนของเหล็กไหลผงไผ่ดำครับ ลูกไม่ค่อยเจอครับเล็กๆอย่างนี้ครับแต่มากเป็น นี่ครับ แต่ก็ไม่กลมนะครับ แต่มีเล็กมีใหญ่มีไม่เท่ากันครับตอนแรกนึกว่าอะไรเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยได้เป็น ไอ เหล็กไหลผงไผ่ดำหมดเลยครับเป็นเม็ดเล็กๆครับเท่านั้นเลยครับ สวยงามมากครับโอ้เยอะ เยอะมากครับดูครับ กระจัดกระจายเม็ดดำๆใช่หมดเลยครับ นะครับมาดูอีกองค์หนึ่งครับ นี่ครับนี่อะไรครับนี่ อันนี้ขึ้นคล้ายๆประหลอดนะครับ คล้ายประหลอดขึ้นกับคล้ายน้ำอ้อยเคี่ยวครับ โอ้ยคล้ายๆประหลอดเลยครับโอ้เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ พอขึ้นน้ำอ้อยเคี่ยวด้วยครับพอพระชุดนี้มีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ทีนี้อีกองค์หนึ่งครับองค์นี้หนักมากครับเดี๋ยวนี้โอ้โหองค์นี้มีหลายอย่างครับดูครับมีกรุครับ อันนี้อยู่ในคาบกรุนะครับองค์นี้คงอยู่ในกรุนะครับดูครับกรุนี่ครับ พวกนี้น้ำว่านนะครับระเหิดออกมาก็กรุรอยเขาจะดำอย่างนี้ครับนี่คือพระที่อยู่ในกรุเป็นอย่างนี้ครับแล้วยังมีคราบออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็มี นี่ครับ มี ผงดาวกระจายนะครับเหลืองๆนะครับนะครับ เหลืองๆครับผงดาวกระจายนี่คือพระยุคต้นครับ ดูครับเอาแค่นี้ก็เหล็กไหลผงไฟดำเจอแคลไซต์ทับถมกลายเป็นมองไม่เห็นแล้วครับดูครับ ท่านดูนี่คือการเวลาดูเขาไต่เรื่อยๆครับเขาไต่ตกผลึกไต่เรื่อยๆครับดูครับนี่คือเหล็กไหลไฟดำอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเป็นพวกแคลไซต์ตกผลึกนะครับนี่ครับดูแล้วต่อมาก็จะเป็นก้อนแข็งนะครับออกสีนี่คือเก่ามากครับคือเขาไต่บนโลหะนะครับได้ขนาดนี้ครับแล้วก็นี่ ผงดาวกระจายเหลืองนะครับช็อกนี่ครับ นี่ครับละลายแล้วครับละลายแล้วครับ นี่ครับการละลายครับคือการเวลาครับ ดูการเวลานะครับ ขนาดเหล็กไหลยังถูกทับถมไปหมดแล้วครับ นี่คือสุดยอดครับ ผงดาวกระจายครับเยอะครับยุบย่นนะครับดูครับกรุครับพระกรุเป็นอย่างนี้ครับดูไว้ครับ ดูคราบกรุครับนี่คือคราบกรุครับดูไว้ครับคราบกรุเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยกรุเป็นอย่างนี้นะครับดูไว้ครับนี่คือคราบกรุนะครับ พระสมเด็จระฆัง บรรจุกุมีรุ่นนี้นะครับคือเจดีย์3องค์นะครับแล้วก็เจดีย์พระปางครับหน้าวัดระฆังครับดู ขึ้นเป็นแคลไซต์ทับถมแทบ สีดำหายแล้วครับนะครับ โอ้ยจะเห็นเนี่ยครับจะเห็นนี่ครับนี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรครับ โอ้ยนึกว่ามุโรหยกไม่ใช่หยกครับดินสีสีครับนะครับหินสีครับดูครับดินสีเห็นยังครับ นะครับดินสีครับดูไว้ครับ เราก็นึกว่าพวกหยกพวกแก้วพวกอัญมณีไม่ใช่ครับท่านก็บอกว่าดินศิลาที่คุณท่านมีหลายสีนะครับนะครับเห็นไหมครับ เห็นยังครับ นี่แหละคือดินสีครับดินศิลาที่คุณนะครับเป็นหินศิลาที่คุณแล้วก็ขึ้นแคลไซต์ทับถมแล้วครับไหมครับ ทับแคลไซต์ขึ้นนี่คือแคลไซต์ครับ แคลไซต์ขึ้นทับแล้วครับ นะครับแล้วก็เขาจะมี น้ำของสีขึ้นมาด้วยครับพวกนี้เขาเรียกว่าดินศิลาที่คุณมีหลายสีนะครับท่านคงจะทำขึ้นมานะครับปลุกเสกนะครับ ให้ออกมาดู นะครับท่านถึงบอกว่าดินศิลาคุณของท่านที่ผสมลงไปพระรุ่นเก่าๆจะมีหลายสีนะครับลองศึกษาดีๆครับจะมีครับ นะครับดูครับนี่คือดำๆนี่คือเหล็กไหลผงไฟดำแล้วเจอแคลไซต์ทับถมปิดจะปิดหมดแล้วครับดูจะปิดหมดแล้วครับใกล้จะปิดหมดแล้วครับดูครับสโคปให้ดูครับเป็นชั้นๆเป็นเม็ดๆนะครับ นี่คือแคลไซต์แท้ครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์แท้มีกระจัดกระจายนะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์แท้นะครับจะได้เป็นกันครับ เห็นไหมครับนี่ครับเจอแล้วครับนี่ครับผงดาวกระจายเหลืองครับนี่เขาเสื่อมสภาพไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับมันเหมือนหัวน็อตเลยครับนี่ครับ พอเขาเสื่อมสภาพเห็นไหมครับเนี่ยเขาเสื่อมสภาพก็เห็นไหมครับนี่คือวงกว้างของเขานะครับนี่เขาเสื่อมสภาพเขาลอกออกครับหลุดลุ่ยไปคือเขาเสื่อมสภาพหลุดแล้วก็จะกลายทิ้งเป็นแคลไซต์แบบนี้นะครับนี่คือหลักฐานอ้างอิงครับเขาไม่ใช่พวกแก้วพวกอัญมณีนะครับนี่ครับ นะครับถึงบอกว่าถ้าคนไม่มีก็ไม่รู้นะครับก็จะรู้ถ้าคนมีเขาจะรู้นะครับและนี่เศษเล็กๆเขาครับเนี่ยเศษเล็กๆอันเดียวกันครับแต่เป็นเศษเล็กๆนะครับนี่ครับ สวยงามเนื้อนี่จัดมากจัดจ้านนะครับพระสมเด็จคลังนี้เนื้อจัดจ้านมากครับดูไว้ครับเนื้อจัดจ้านมากครับเห็นไหมครับก็จะเป็นรูปหัวน็อตนะครับหัวน็อตเหมือนหัวน็อตไหมครับเห็นไหมครับนะครับเป็นหัวน็อตถ้าเขาเสื่อมสภาพหลุดออกไปเขาจะกลายเป็นขาวๆนะครับเป็นแคลไซต์ไปเลยนะครับดูจัดจ้านนะครับเนี่ยเนื้อจัดจ้านดูไว้ครับพระสมเด็จคลังเนื้อจะมันหนึบนุ่มจัดจ้านนะครับ ดูไว้ครับ เนี่ยสวยงามครับเดี๋ยวดูด้านหลังอีกนะครับ คือดูคร่าวๆเอาครับเพราะว่า ถ้าอยากได้ก็มาซื้อมาสอบถามหน้างานดูไซต์งานแล้วก็ขับรถมาดูหน้างานเราสร้างอะไรครับ เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยเราเริ่มสร้างแล้วครับหมดหน้าฝนนะครับ น้ำยุบเราก็เริ่มสร้างแล้วครับ น้ำไอ้ที่อยู่ขังอยู่ในบ่อพญานาคครับยุบเสร็จแล้วก็สร้างได้เลยนะครับ เราก็จะบอกปักบอกกล่าวไว้ก่อนเผื่อมีคนมีศรัทธามีคนมีบุญวาสนานะครับที่อยากได้พระสมเด็จคลังแท้ๆไปครอบครองที่มีหลักฐานอ้างอิงประวัติศาสตร์จารึกประวัติศาสตร์การสร้างพระสมเด็จคลังยุคต้น บรรจุเจดีย์3องค์นะครับแล้วก็มีเจ้า นะครับบรรจุนะครับแล้วก็เป็นพระที่ตามพิมพ์ตามรูปแบบมีมวลสารชัดเจนและอ้างอิงจากธรรมชาติและอ้างอิงจากวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ได้นะครับมีการบันทึกนะครับแล้วก็มีส่วนผสมที่ชัดเจนตามที่บันทึกนะครับแล้วของพวกนี้ก็ไปหาที่ไหนได้ครับลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับแม้พวกธาตุพวกนี้ครับคือสามารถตรวจสอบได้ครับว่าเก่าจริงนะครับดูครับนี่ขึ้นตกผนึกนะครับตกผนึกนะครับนี่คือแคลไซต์ตกผนึกนะครับ แคลไซต์มีหลายสีนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ทุกอย่างอ้างอิงได้และของที่นี่เราก็ให้แลกกัน คุณมีอุปกรณ์การสร้างมาแลกนะครับแต่จะวงเงินจำนวนที่คุณซื้อมามีใบเสร็จใบรับรองใบบิลมานะครับเราก็จะให้ครับหรือมีไม่พอก็มาคุยกันครับคุณก็จะเอาพิมพ์อื่นไปนะครับ เพราะเราไม่มีเยอะนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับก็เสื่อมสภาพเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เขาไม่ใช่พลาสติกนะครับไม่ใช่แก้วนะครับเพราะสมัยก่อนเขาเป็นพวก คล้ายๆสีครับสีเป็นพวก ไอ้พวก เหลืองๆเขาต้องมีอะไรล่ะครับคนโบราณเขาเก่งครับแม้แต่โลหะเขาผสมกันได้ยังออกมาอย่างนี้ครับนะครับ พอเขาละลายออกก็จะเป็นขาวๆเขาเป็นไปได้ไงครับ นี่ครับนี่เหล็กไหลเงี้ยนะครับ เหล็กนี่ครับนี่เหล็กไหลเลยครับเห็นไหมครับ ขาวๆพวกนี้คือแคลไซต์ทับถมนะครับ นี่คือการเวลาครับ นี่ครับกรุครับไหมครับกรุครับ กูด้วยครับเนี่ยดูไว้กุครับกุเป็นอย่างนี้ครับถ้ากุแท้ครับ พระสุรคังผสมอยู่ในกุนะครับ เนี่ยคือคราบกรุนะครับ ดูไว้ครับกุท่านผสมท่านบรรจุกุเจดีย์3องค์ ประวัติศาสตร์เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ท่านไม่รู้ว่าพวกท่านไม่เคยรู้เปล่าครับ ไปดูแต่พระที่เขาไม่มีประวัติศาสตร์นะครับ พระเขามีประวัติศาสตร์คือพระสมเด็จวัดระฆังประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่า ท่านสร้างไว้แล้วบรรจุกุเจดีย์3องค์นะครับ มีแล้วก็มีรูปทรงมีรูปพิมพ์พระ มีพระนอนมีพระ ไสยญาติมีพระปกโพพระสมเด็จคลังยุคต้นนะครับ พิมพ์โอ้มี พิมพ์ตุ๊กตาพิมพ์พวกนี้ครับผมที่นี่มีหมดครับมีหมดเลย เราเคยลงไปท่านก็ search ดูย้อนหลังย้อนหลังนะครับ คือดูย้อนหลังไปเรื่อยครับท่านจะมีหมดนะครับ ผมลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับ ไปวกวนไป ตามแต่เขาที่เขา เอาเงินมาโชว์เอาบอกราคาเท่านั้นกี่ล้านกี่ล้านแล้วไปหาอย่างนั้นนะครับ ท่าน คือคงไม่เจอวัดสมเด็จคลังแท้ๆนี่สมเด็จคลังแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้ครับถ้าท่านอยากเจอแต่ละครั้งต้องแบบนี้ครับมวลสารชัดเจนคาบกุอ้างอิงจากธรรมชาติตรวจสอบได้กุต้องเป็นอย่างนี้กุโบราณนะครับนี่แล้วก็คาบทับถมอย่างนี้ครับเป็นแคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับเพราะตรวจพวกนี้มันตรวจได้หมดครับเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องหมดแล้วครับเขาตรวจสอบด้วยพวก ธาตุโลหะด้วยอะไรพวกออกไซด์ออกไซด์ได้หมดแล้วครับด้วยแคลไซต์เขาตรวจได้หมดแล้วครับนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ